ของพวกเรานะครับผม ไม่ว่าจะเป็น3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับก็ดีนะครับผมก็ เห็นข่าวเขาบอกว่าน่ากลัวใช่ไหมครับ ไม่น่ากลัวนะครับผมเราเป็นคนไทยครับ เราต้องไม่กลัวครับผมทุกที่ทุกแห่งที่เป็นผืนแผ่นดินไทยครับสามารถอยู่ได้นะครับผม เพราะว่าองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ พระองค์ครับได้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างครับผมเพื่อประสบนิกรชาวไทยของพวกเรานะครับผม เพราะว่าที่คุณลุงครับได้ทำครับผม ไม่ได้รับบริจาคอะไรด้วยครับหน่วยงานข้าราชการทุกหน่วยครับไม่ได้เข้าหานะครับผมเพราะว่าเราทำด้วยจิตสำนึกจิตวิญญาณจริงๆครับผม ก็ผมดีใจครับที่ได้เกิดเป็นคนไทยครับ ได้พบพระพุทธศาสนาแล้วก็ได้ร่มพระสมภารองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับภูมิใจนะครับผม ก็ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ครับก็จะทำหน้าที่ครับเพื่อสังคมและเพื่อส่วนรวมเพื่อองค์พระบาทสมเด็จครับพระเจ้าอยู่หัวให้ดีที่สุดนะครับผม ก็เพราะว่า เดี๋ยวนี้ครับสังคมไทยเราขาดจิตสำนึกนะครับผม เพราะว่าทุกวันนี้สังคมเราครับเห็นแก่ตัวเยอะนะครับผมเพราะว่า ระยะเวลาที่เดินทางครับก็มีหลายท่านครับที่หวังดีนะครับผมก็บอกกับผมว่าน้อง ถ้าต้นทุนทางสังคมไม่มีครับทำไปก็ไม่เกิดประโยชน์ครับไม่เป็นไรนะครับผม ถึงเป็นคนเดียวก็จะทำครับผมก็มีหลายท่านครับเปรียบเลยนะครับผม หัวไม่กระดิกแล้วหางกระดิกมันจะเกิดประโยชน์อะไรครับ ถึงกับผมครับจะเป็นคนที่70 ล้านคนครับก็จะกระดิกให้หัวดูนะครับผมเพราะว่าเราทำความดีครับ เหนื่อยครับยอมรับว่าเหนื่อยจริงครับแต่ไม่เคยท้อครับกำลังใจครับเกินร้อยนะครับผมเพราะว่า แต่ก็ ดีใจครับที่ได้เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่เล็งเห็นความสำคัญนะครับผมระยะที่เวลาที่ผมเดินทางครับไม่ว่าจะหน่วยงานข้าราชการ เห็นนะครับผมก็เขาส่วนใหญ่เขาก็จะถามว่าทำอะไรเหรอ จริงๆแล้วครับคำตอบอยู่ที่ตัวเลยนะครับผมเพราะว่าไม่ต้องถามก็น่าจะรู้จักนะครับผมเพราะว่ามี ธงชาติไทย แล้วก็รูป องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ธงชาติพระฉายลักษณ์องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวกเราด้วยนะครับผมก็ระยะเวลาที่เดินทางก็ พักครับผม สถานที่ราชการครับไม่พักก็มีนะครับผมเขาบอกว่าต้องขอเจ้านายผมก่อนผมบอกว่าผมไม่สามารถขอได้ เพราะว่าเย็นที่ไหนผมต้องแวะพักที่นั่น ไม่ให้ผมพักก็ไม่เป็นไรครับผมก็ขอบคุณเขาเพราะว่าผมไม่เคยโกรธใครนะครับผมที่ไหนครับมีให้พักที่ไหนมีให้กางเต็นท์นอนในรถคันนั้นนะครับผมที่เห็นนะผมไม่มีอะไรมากครับก็มีอุปกรณ์ครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือซ่อมรถแล้วก็เป็นเต็นท์นะครับผมแล้วก็เสื้อผ้าไม่กี่ชุดนะครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตให้เด็กใส่มาตรงนี้เนาะ
ส่วนใหญ่ รู้สึกว่าจะเข็นไม่ได้มั้งครับหนักมากเลยนะครับผม
ไม่ใส่ได้ไหม
ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้ไหมครับผมเพราะว่ารถคันนี้จะหนักมากเพราะว่าออกแบบพิเศษด้วยนะครับผมเพราะว่า เขาก็บินมาแล้วนะครับผม <laughs> แต่ไม่เคยท้อครับผมเพราะว่าเราทำเพื่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็เพื่อสังคมนะครับผมดีใจครับหวังว่าน้องๆครับโตขึ้นคงจะเป็นอนาคตของชาติจงเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีนะครับผมถ้าเราตั้งใจทำความดีครับอย่าท้อครับ ไม่ต้องท้อครับผมไม่วันใดวันหนึ่งครับความดีของเราครับจะช่วยปกป้องตัวของเราเองครับผมเพราะว่าไม่มีอะไรครับที่จะปกป้องตัวของเราเท่ากับตัวของเราเองนะผมที่ทำความดีนะครับผมเพราะว่าบางทีครับผมเห็นครับไปขอครับจากพระจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับอยู่ที่ตัวเราครับผมถ้าเราทำให้มันเกิดประโยชน์มันก็จะเกิดประโยชน์นะครับผมการทำบุญครับผมเราทำได้ทุกที่ทุกแห่งครับผมไม่จำเป็นต้องทำที่วัดก็ได้ครับทำที่เพื่อนของเราครับผม ถ้าเพื่อนของเราครับเดือดร้อนหรือว่าไม่มีอะไรทานครับเราแบ่งปันน้ำใจให้เขาเลยครับช่วยเลยครับแค่จิตเราบริสุทธิ์นะครับผม ตรงนี้ครับเราได้แน่นอนครับถึงจะไม่มีอะไรให้ครับจิตของเราบริสุทธิ์มีความเมตตาสงสารครับเราก็ได้บุญกุศลแล้วนะครับผมหวังว่าน้องๆครับก็ ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกท่านนะครับผมไม่ว่าจะทำอะไรครับเราต้องทำด้วยความตั้งใจครับผมก็เหมือนกับคุณลุงครับปั่นจักรยานมาแล้วทั่วไทยนะครับผมเพราะว่าตั้งใจไว้ครับไม่เคยท้อครับ ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนครับอำเภอปาย แล้วก็จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับแถวนั้นก็ไปมาแล้วนะผมบางทีเข็นนะครับผม2 ก้าวครับต้องพักนะครับผม พักนี้ไม่พักธรรมดาครับ ล้อเราต้องเอาเท้านี่หนุนล้อข้างหลังไว้ด้วยครับเพราะว่าอีกคันหนึ่งนี้จะเป็นฮัมเมอร์ลาเล่ครับบรรทุกประมาณ60 กิโลได้ครับเพราะว่าทำกิจกรรมครับช่วงเย็นก็จะแวะร่วมกับพี่น้องของพวกเราครับตั้งโต๊ะลงนามถวายพระพรนะครับผมแล้วก็เวลา 18 นาฬิกาก็ร่วมกันร้องเพลงชาติเพลงสดุดีแล้วก็เพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับผมก็แถวอำเภอปายนี้รู้สึกว่าลำบากครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยนะครับผมก็เข็นทีละ3 ก้าวนะครับผมต้องพักครับต้องสู้มากมากเลยนะครับผมเพราะว่า เหนื่อยมากครับแต่ก็ไม่เคยท้อแม้แต่ครั้งเดียวนะครับผมเพราะว่าเสร็จภารกิจนี้ก็คือคงจะขึ้นจังหวัดเชียงรายครับผมถ้าเจอที่ไหนก็ทักทายได้ครับ สำหรับคุณลุงครับคนคนนี้นะครับผมยินดีครับผมเหนื่อยแค่ไหนครับไม่เคยที่จะหน้าบึ้งนะครับผมจะอมยิ้มไว้ตลอดนะครับผมอยู่ในตัวเวียงครับผมเพราะว่าจะทำเป็นตัวอย่างให้น้องๆกับเยาวชนด้วยนะครับผมที่จังหวัดเชียงรายนะครับผม เบอร์โทรศัพท์ก็มีนะผม 0861217909 นะครับผม
จดไว้อีกทีอีกทีใครจะจดก็ได้นะ
ครับใครมีปากกาครับอยากจะโทรหรือว่าปรึกษาเรื่องอะไรครับยินดีต้อนรับนะครับผมเพราะว่า
ไปถึงไหนแล้วเนี่ย
0861217909 นะครับผม ถ้าเกิดว่า มีปัญหาอะไรครับก็ปรึกษาได้ครับถ้าเรื่องเงินนะครับผมมีเท่าไหร่ครับช่วยนะครับผมเพราะว่าไม่ยึดติดนะครับผมเอาความดีนำหน้าครับไม่ได้เอาเงินนำหน้านะครับผมเพราะว่าครับผมเป็นคนหนึ่งครับเพราะว่าเห็นสังคมเรานะครับผมเขาบอกว่าทุกวันนี้ไม่มีเงินอยู่ไม่ได้ครับ ไม่เชื่อครับผม มีคนเฒ่าคนแก่ครับเคยบอกผมนะครับผมบอกว่าน้องทุกวันนี้ ผมก็เลยพูดไปว่าผมขอเป็นคนหนึ่งครับผม ถ้าทำความดีแล้วจะอดตาย ก็ยอมอดตายครับไม่เป็นไรนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นยานะครับผมทุกอย่างครับไม่เตรียมนะครับผมเพราะว่าอนาคตเป็นเรื่องอนาคตนะครับผมการเดินทางครับไม่หวั่นไหวด้วยครับผมอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดครับไม่เตรียมยามีคุณหมอครับท่านก็ปรารถนาดีครับอยากให้ยามาทานก็เลยบอกคุณหมอว่าขอบพระคุณครับดีใจครับแต่ ผมบอกว่าไม่ขอไปดีกว่าข้างหน้า ปัจจุบันมันยังไม่เกิดเราอย่าไปคิดถึงอนาคต ถ้ามันเกิดแล้วก็ไม่เป็นไรครับพร้อมที่จะตายพร้อมที่จะเสียสละชีพเพื่อสังคมและส่วนรวมเพื่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวกเรานะครับผมเพราะว่า ผมรับประกันได้ครับผม จะขอครับต่อสู้ครับผมไม่ว่าจะ สิ่งที่ไม่ดีนะผมจะทำหน้าที่ครับผม จะต่อสู้กับสิ่งที่ไม่ดีนะครับผมเราก็ไม่กลัวด้วยครับผมก็น้องๆมีอะไรที่จะถามก็เชิญได้นะครับผม <laughs> ก็ สิ่งที่ท่านเห็นนะครับเป็นกิจกรรมเล็กๆนะครับผมแต่ความหมายยิ่งใหญ่นะครับผมบางท่านอาจจะมองข้ามนะครับผมมีครับ กับผมครับได้เจอทุกอย่างครับผมไม่ว่าจะเป็นคำด่าก็ดีใจนะครับผมครับโอ้เชิญครับผม เวลาทานข้าวครับเพราะว่าทานเจด้วยนะครับผม บางทีครับ มื้อเช้าบ่าย 4 โมงก็มีนะครับผม ก็แวะแล้วก็ถามเขาครับบอกว่าทำเจได้ไหมเขาบอกว่าไม่ได้ครับถาม3 ครั้งปุ๊บก็จะปั่นถึงเย็นเลยนะครับผมก็ทานวันละมื้อด้วยครับผมทานเป็นอาหารเจครับผมเป็นอาหารมังสวิรัตินะครับผม
เป้าหมายจะไปไหน
เป้าหมายก็คือ จะกลับขึ้นจังหวัดเชียงรายแล้วนะครับผมเพราะว่า ก็ได้ปั่นมารู้สึกว่าผมออกจากจังหวัดเชียงรายครับตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายนนะครับผมไปถึงกรุงเทพก็วันที่ 3 ธันวาคมครับแล้วก็วันที่ 4 ก็ไปศิริราชครับไปร่วมถวายพระพรนะครับแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ 5 ก็มาร่วมรับเสด็จอยู่ที่ลานพระรูปทรงม้านะครับผม
แล้วคิดว่าจะทำอย่างนี้ไปอีกนานไหม
ไม่ต้องคิดนะครับผม กับผมยืนยันแล้วว่าตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ครับยังยืนอยู่ตรงนี้ ก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับผมจนหมดลมหายใจนะครับผมเพราะว่า กับผมยึดติดอย่างนี้ครับผมเพราะว่าคนเราเกิดมาครับสุดท้ายก็คือความตายครับหนีไม่พ้นนะครับผมไม่ต้องกลัวด้วยครับความตายนะครับผมอยากได้สิ่งที่ดีเราก็ทำเอาเองครับผมไม่มีใครทำให้ครับอยากได้สิ่งที่เร็วๆก็ให้น้องๆทำเอาเองครับผมให้เลือกเอานะครับผมมีสองอย่างครับที่จะติดจิตของเราไปทุกชาติทุกภพระหว่างความดีกับความเลวนะครับผมก็อยากจะฝากน้องๆครับจงทำความดีไว้ความเลวครับทำเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมครับ อยากจะทำความเร็วออกไปข้างนอก ไปทำยังไงก็ได้ความเร็วมันง่ายครับความดีก็ง่ายครับไม่ยากครับผมก็อยากจะฝากน้องๆครับจง ตั้งมั่นครับทำแต่ความดีนะครับผมเพราะว่าบุญกุศลที่เราทำนั้นแหละครับผมจะช่วยผลักดันของเราครับผม
เอาตบมือเป็นกำลังใจให้พี่เขาหน่อย
เป็นคนเชียงรายนะครับพี่ก็บอกว่าทำดีไม่ต้องรอ ทำดีทำเดี๋ยวนี้ทำได้เลยนะครับ เป็นกำลังใจ
ก็จะไปทำบุญจะไปอะไรก็ได้นะเอาเดี๋ยวมอบให้
ท่านรองอวยพรจะมอบ เป็นปัจจัยนะครับในการพาคุณ
อาจารย์อุไร
อาจารย์อุไรอีก
100
100โอเคครับก็
เป็น300
แล้วก็พวกเราชาวโรงเรียนวัดวังแดงสังกัดพิจิตรเขต2นะครับ
300 บาท
ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณพี่เกียรติยศกลับถึงอ้อมอกที่เรารักหรือที่เขารักเราอ้อมอกมาตุภูมิด้วยความปลอดภัยเอาเสียงตบมือเป็นกำลังใจกับพี่เขาหน่อยลูก อาจารย์อุไรให้ 100
อันนี้ก็ คุณลุงก็จะมอบนะครับผมให้อาจารย์ครับทำให้เกิดประโยชน์กับน้องๆก็แล้วกันนะครับผมดีใจนะครับผมเพราะว่า กับผมก็ประทับใจครับผมเพราะว่าตั้งใจแล้วอยู่แล้วว่าจะทำความดีครับผมเพราะว่า ถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับผมต่อไปก็จะมอบให้อาจารย์คืนครับเพื่อที่จะเอาไว้ใช้อะไร
จะมอบให้หัวหน้าฝ่ายวิชาการ
โอเคครับผม
หัวหน้าฝ่ายวิชาการรับ โอเคครับ
ขอบคุณอย่างสูงครับแล้วก็เงิน300 บาทนี่ผมจะเข้าโครงการอาหารกลางวันกันแล้วกันเนาะ
อะไรก็ได้
ครับขอบคุณอย่างสูงขอบคุณอย่างสูงครับแล้ววันนี้จะพักที่ไหน
วันนี้ผมก็คงจะตั้งใจว่าจะพิษณุโลกไม่ถึงหรือไม่ถึงก็
ตั้งใจว่าจะไปพักพิษณุโลก
ครับผม
ถึงไม่ถึงอีกเรื่องหนึ่ง
ก็คิดว่าน่าจะถึงครับ
คิดว่าน่าจะถึง
ครับผม
เอาละถ้าอย่างนั้นนะครับก็พวกเราเดี๋ยวส่งพี่เขาตรงนี้แล้วก็สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พี่ทำดีแล้วนะครับไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดจารีตประเพณีขอให้พี่เกียรติยศจงประสบผลสำเร็จในการคิดทุกเรื่องที่อยากทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับกับผมครับ
ครับผม
กี่ปีแล้วคะ
ก็ออกเดินทางตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนปี53ครับผม
ไม่เขาทำทุกปีเขาไม่ได้เดินทางเฉพาะปี53มาถึงปีนี้ เขาทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆ
ไม่ก็คือทำต่อ
ติดต่อเนื่องมาด้วยอ๋อ
ครับผม
มีครอบครัวหรือยังถามดิถาม
แล้วน้ามีครอบครัวอยู่
จริงๆแล้วมีแล้วนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ปัจจุบันไม่มีแล้วครับเพราะว่า เป็นคนที่ใจกว้างครับเพราะว่า ไม่ยึดติดนะครับผมเพราะว่า จะสอนเขาถ้าเกิดว่าเขา ทำอะไรก็แล้วแต่ครับถ้าเขามั่นใจแล้วจงทำไปเลย พอทำเสร็จแล้วก็ให้เขารับผิดชอบเองครับผมเพราะว่า จะให้โอกาสทุกๆคนนะครับผมเพราะว่าไม่ใช่ว่ารักแท้คือการเสียสละใช่ไหมครับ ไม่ใช่รักแท้คือเป็นของเราใช่ไหมทุกอย่างมันไม่ใช่ของเราครับผมอย่าไปยึดติดนะครับผม
ถ้าน้าไม่มีตังค์แล้วน้าจะกินข้าวยังไงล่ะคะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเขามีไมค์ครับผม
เดี๋ยวเราใหม่เดี๋ยวเราใหม่
โอเค
พี่เขาถามว่าถ้าน้า
ก็ให้กำลังใจเห็นมีเบอร์โทร
สวัสดีครับผม
บอกอยู่โรงเรียนวัดวังแดง
นะรับโทรศัพท์แล้วมีคนโทรให้กำลังใจเยอะเลยอ้าวเมื่อกี้ก็ถามว่าถ้าไม่มีตังค์จะกินข้าวตรงไหนอ่ะ กินที่ปากนี่แหละครับ
ครับเป็นคำถามที่ดีมากๆครับผม ถ้าไม่มีตังค์จะกินข้าวได้ยังไงใช่ไหมครับผม จริงๆแล้วสังคมไทยเราจะ ขาดแรงน้ำใจป่านนั้นเลยใช่ไหมครับผม ไม่เชื่อนะครับผม ถ้าไม่มีตังค์จริงๆครับก็ยอมอดนะครับผมทานแต่น้ำอย่างเดียวก็ได้ครับผมไม่เป็นไรเลยครับผมเพราะว่า ไม่ได้ไปยึดติดอยู่แล้วว่าถ้าสังคมเราครับผมไม่มีน้ำใจครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่า เราก็ไม่ต้องกินนะครับผม
คุณน้าเขาเชื่อว่าสังคมไทยไม่แล้งน้ำใจ ไปไหนก็ได้ไม่มีตังก็ อยู่รอดได้เพราะสังคมไทยเป็นสังคมที่ไม่ แล้งน้ำใจคุณน้าเขาเชื่อเขามีความเชื่ออย่างนั้นมีความตั้งมั่นอย่างนั้นและจริงๆแล้วคุณน้าพิสูจน์ได้ไหมว่าตรงนี้เป็นจริง
จริงๆแล้วนะครับผมอย่างที่ผมได้เคยบอกใช่ไหมครับผมถ้าเราทำความดีแล้ว เราก็จะได้เจอในสิ่งที่ดีๆนะครับผมจงเชื่อมั่นได้นะครับผมถ้าเราทำความดีแล้วถ้าเกิดว่าเราทำในสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมครับผมเราก็จะเจอในสิ่งที่ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่า อะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะผมเพราะว่า จงเชื่อมั่นครับผมถ้าเราทำความดีแล้วครับ อย่าไปวิตกกังวลนะครับผมก็เชิญถามได้เลยนะครับผมมีอะไรครับที่จะถามนะครับผม
แล้ว เวลาน้าอาบน้ำมาน้าอาบที่ไหนคะ
ครับขอบคุณนะครับผม น้ำนะครับผมอาบตลอดเลยครับผม เชื่อไหมครับน้องๆเชื่อไหมว่าอาบตลอดเลย เชื่อไหมครับ ถูกต้องเลยครับผมเพราะว่าเหื่อเรานี่เป็นน้ำหรือเปล่าครับ เป็นไหมครับ ถูกต้องครับผมน้ำอาบตลอดเวลาครับบางทีครับ3 วันไม่ได้อาบน้ำก็มีครับผม3 วันนะครับผม <laughs> ไม่เป็นไรนะครับผมเพราะว่าเราถ้าเกิดว่า เรากลัวความลำบากเราก็อย่าไปใช่ไหมครับถ้าออกแล้วไม่กลัวนะครับผมคนนี้ไม่
มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้ว
ครับก็ขอให้น้องๆครับผม จงทำความดีตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปครับผมก่อนที่เราจะไม่มีโอกาสได้ทำครับผมอย่าไปคิดว่าชีวิตมนุษย์ของเราครับเกิดมาไม่นานนะครับผมเพราะว่ามนุษย์นะครับผมอยู่ไม่เกิน 30,000 วันก็ตายจากโลกแล้วนะครับผมเราจงทำความดีตั้งแต่วินาทีนี้เรารู้ได้เฉพาะวันเกิดนะครับผมวันตายเราไม่สามารถรู้ได้ครับเราจงมุ่งมั่นครับทำแต่ความดีเอาไว้นะครับผมก็ขอฝากเป็นกำลังใจน้องๆนะครับผมเพราะว่าเจอที่ไหนครับทักทายกันได้นะครับผมเพราะว่าอยู่ที่จังหวัดเชียงรายก็เป็นคนหนึ่งครับที่จะเสียสละเพื่อสังคมครับเป็นต้นแบบที่ดีให้กับน้องๆเยาวชนด้วยครับไม่เอาเงินนำหน้าครับเอาความดีนำหน้านะครับผมไม่มีเงินก็ช่างครับผมเพราะว่าเรารวยน้ำใจก็พอแล้วครับผมตอนนี้ก็ดีใจเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับขอบพระคุณมากครับผมคณะอาจารย์และก็น้องๆทุกท่านนะครับผม
เอาละนะครับเดี๋ยว คุณพี่เกียรติยศช่วยให้เกียรติกับเด็กๆเราหน่อยนะครับเดี๋ยวยืนที่หน้าเสาธงนะครับอาจารย์อุไรก็จะได้ถ่ายรูปขึ้น YouTube
หันมา หันขี่จักรยานหน่อยเดี๋ยวผมจะ ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้จะร่มก่อน เฮ้ยเดี๋ยวม.1เดี๋ยวไปนู่นนะ ทุกคนเลยนะทุกคนเลยนะม.1
อาจารย์ธนพัฒน์มาจัดสิครับช่างภาพเก่าจะจัดเลย
ทำท่า ทำท่าขี่จักรยาน
อาจารย์เกียรติเราด้วยเอาเชิญครับ นักเรียนเดินมาฮะให้คุณครูอวยพรลูกอาจารย์อวยพรไป
มีหลวงพ่อเงินเราด้วย
ไปถ่ายตรงนู้นอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ชาติตะวันถ่ายเรียบร้อยก่อนนะแล้วรีบไป
ครูเขาถ่ายรูป
ร้อนร้อน
ทำคุณ
อาถอย
ลงเฟซได้ด้วยไปม.1เดี๋ยวไปหอประชุมนะ
ข้างหน้านั่งพระเพียบ แถวสองนั่งเข่า
เอาถ่ายแจ่มเลยนะครับ แจ่มปิ๊บเลยนะ
ต้อนรับ
จะได้ออกทั่วประเทศ
เอามาโอ๊ตเข้ามา
หนึ่ง สอง สาม
มาเร็วสองคนไปไววิ่ง
หนึ่ง สอง สามบันทึกแล้วนะคะ
เอาใหม่
เอาใหม่ใช้โย
1 2 3แป๊บซี่พร้อมกันนะ1 2 3แป๊บซี่ เอาใหม่1 2 3แป๊บ กันน่ะ
ครูบอกว่าจะเอาไป ใส่สะเก็ดค่ะ